เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม Tomนิต ช่อง Tomนิตพารวยอยู่มาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม ยังรักกันอยู่ไหม มาลงก่อน นานๆมาทีนึงเนาะ กับแนวทางครับแนวทางหวยฮานอยแบบ หลังจากที่เราอาจจะหายไปประมาณห้าเดือนหกเดือนเนาะ มันนานนะครับผมนะจำกันบ่ได้แล้วละ กลับมาลงมาลงลองดูทดสอบทดสอบหลังจากที่หายไปขอทดสอบก่อนนะครับผมมาว่าตัวเลข ของ Tomนิตมันจะเป็นยังไงขอทดสอบอีกสักครั้งหนึ่ง ยังจำกันได้อยู่บ่ครับอาจจะหน้าตาเปลี่ยนไป อ้วนขึ้นผอมขึ้นอ้วนขึ้นนะ แต่ก็ Tomนิตคนเดิมนะครับกับแนวทางหวยฮานอยเช่นเดิมเนาะ ฮานอยสามนอยนะครับผมลงให้สามนอย สำหรับวันนี้ก็อาจจะมาช้าล่าหุ้นจัดไปศูนย์กับห้า ล่าหุ้นจัดไป ศูนย์กับห้ามือนี้ตัวเด่นมัน สำหรับล่าหุ้นมา สามฮานอยจัดไปครับสายวิ่งสายลูด ศูนย์ครับ วิ่งศูนย์ลูดศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์จัดไปสายวิ่งสายลูด ตัวเน้นครับตัวแดง ตัวแดง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์จับคู่ครับ ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า ลูดศูนย์วิ่งศูนย์ ฮานอยประจำงวดวันนี้วันพฤหัสเนาะวันที่สองมิถุนายน ตัวเด่นศูนย์กับสาม สามจับคู่ครับ สามสี่ สามห้า สามเก้า ตัวกันครับ ห้าสี่ ตัวกัน ห้าเก้า สี่เก้าครับ มากบ่ จัดไปครับ ฮานอยมา test test ทดสอบ ฮานอยของ Tomนิต ตัวกันตัวเด่น ตัวเน้น จับสามตัวครับ ศูนย์สี่เอาใหม่ครับสามตัว สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์ห้า สามศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า งงกับตัวเลขตัวเองมันเขียนผิด โอเคเนาะ สี่ศูนย์สาม สามศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้า หกศูนย์ห้า โอเคครับ กับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ลองดูทดสอบฝีมือกันสักหน่อยก่อนสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ